สวัสดีครับเราในช่องเอเดโบนะครับแล้วก็กลับมาดูเกม TABS กันเลยนะฮะหรือว่าเกมต่ออันที่ผมชอบเรียกนะครับเดี๋ยววันนี้ดีเราก็เลยมาทำการเล่น mod มนุษย์มีมกันนะครับนะหลายคนนะครับน่าจะรู้จักคำว่ามีมดีนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าไอ้นี่คือมนุษย์มีมนะครับหรือว่า meme man นะครับนะชื่อในภาษาอังกฤษของมันนะครับนะซึ่งบอกเลยว่ามันดูเท่มากดูดิมันใส่ชุดสูทมาแบบสมัยก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่า หน้าตา มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ยหน้าตานะครับหน้าตามันก็คือมนุษย์มีมนั่นแหละครับนะก็เหมือนมนุษย์มีมนะครับใครเคยเห็นใน Google บ้างมนุษย์มีมหน้าตาเป็นยังไงก็หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละนะครับนะเออซึ่งก็บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามันโหดขนาดไหนกันนะครับไป อ่ะทดสอบเอาแบบง่ายๆเอาเทพซูดมาก่อนเลยแล้วกันนะครับมาดูกันนะว่ามันทำอะไรได้นะครับนะเอาละซูดจัดการมันซุปอุ้ย มันยิงอะไรวะน่ะเอ้าโอ้โหซูดซูดโอ้โหซูดบอกเออกูยังไม่ได้เคลื่อนที่เลยเออตายเฮ้ยอ่ะ มันปล่อยอะไรวะเนี่ยมันปล่อยลูกดอกสีแดงนะครับที่เป็นไฟเพลิงนะครับแล้วก็ปล่อยอะไรรู้เขียวๆนะครับนะ ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้นี่มันมีลูกเล่นเว้ยเฮ้ยมนุษย์มีมเนี่ย อาลองพี่โตดูนะครับพี่โตเออโอ้โหโอ้โห โอ้โหไปไหนวะเอ้าเอาโอ้โห นะครับนะสงสัยตัวนี้แม่งปล่อยลูกดอกมานะครับนะจากมือนะครับแบบแบบในหนังแบบพิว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 ออกมานะครับเสกมาแล้วก็มาปล่อยโอ้โหนะครับนะแรงด้วยนะครับอ่ะลองช้างดูดิลองช้างลองช้าง อ่ะคนคิดว่าช้างตัวเบอเริ่มขนาดนี้แมมมอสอ่ะอึดมากเลยนะครับนะดูซิจะเอาอยู่หรือเปล่าโอ้โดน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 เป็นไงเป็นไงโอ้โหดูลูกดอกมันเออช้างแบบเออมึงมึงโยนขนาดนี้แม่งฆ่ากูเลยดีกว่านะครับแล้วก็ฆ่าจริงๆก็ตายนะครับนี่เป็นลูกดอกนะครับเป็นเหมือนลูกดอกอาบยาพิษนะครับไอตัวสีเอ่อสีเขียวเนี่ยครับนะเพราะว่ามันจะทำให้ศัตรูแบบมึนแล้วก็ล้มได้นะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นสีแดงระเบิดนะครับนะเออ นะ skill มีแค่นี้เหรอ นะครับ อ่ะเอาละงั้นผมเรียกมาทั้งกองทัพชนเผ่าข่อยเลยแล้วกันนะครับเอาละมาสู้กันสู้ได้หรือเปล่าโอ้โห รอยรอยโอ้โหลอยลอยโอ้โหมันปล่อยเร็วมากอ่ะโอ้โหมันหลบได้ด้วยนะครับหลบโคตรเท่จากในแมทริกทำไมวันนี้คอมึงยาวผิดปกติวะเนี่ยโอ้โห ตาย โอ้โหตายหมดเลยนะครับ เฮ้ยคอมันเป็นอะไรแปลกๆนะครับนะ <laughs> เดิมเลยนะครับนะถ้าไอ้มนุษย์มีเป็นตัวยิงใช่ไหมบอกเลยว่ามันแพ้เผ่าซามูไรอย่างแน่นอนนะครับซึ่งก็บอกเลยว่ามันแพ้แน่ๆเอาละปล่อยเข้าไปโอ้โหปัดได้ปัดได้เป็นไงล่ะปัดได้แกใช่ไหมล่ะฉันมีระเบิดเอ้ยระวังระวังมันปัดโดนมึงเองนะระวังมันปัดโดนมึงเองนะระเบิดมันจะเข้าใกล้มึงแล้วลูกนี้แหละ ตูมโอ้โหโอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ยมังกี้โอ้โหมันกระโดดเข้ามาทำบ้าอะไรเนี่ยเอาเฮ้อเอาโอ้มนุษย์มีมครับมนุษย์มีมว่าไงโอ้โหชนะได้เฉยเฮ้ยคิดว่ามันจะแพ้นะเนี่ย นะครับคิดว่ามันจะแพ้นะเนี่ยชนะเฉยนะครับนะ ฮ่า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 ไอ้นี่ลูกเล่นมันเยอะไว้เฮ้ย อ่ะเห็นว่ามันชอบหลบวินนักเดี๋ยวยิงให้แม่งแข็งไปเลยนะครับนะไอ้มนุษย์มีมเนี่ยฟุบยิงไปแล้วโอ้โห หลบอย่างกับแมทริกโอ้โหนะครับแม่งหลบได้ทั้งชุดเลยเอาเฮ้ยยิงมาเลยเอาจ้าเอาโดนแล้ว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 โอ้โหโดนแล้วมึงหลบเหรอหลบแล้วเอออาจ้าปะจ้าเออโหมันหลบมันหลบอย่างกับนักมวยเอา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 หลบจนตกบักนี่นะครับนะเอาชนะ ชนะแล้วนะครับ โอ้โหพวกนี้ตายนะครับนะ <laughs> หลบจนตกอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าหลบนักใช่ไหมแกต้องเจอโอดินแล้วเห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วเนี่ยด่านแต่ละด่านมันไม่เหมือนกันนะครับดูดิเห็นไหมตอนนั้นที่เราเล่นด่านเก่งนะครับโรโอดินเป็นอีกแบบนะครับนะเออเป็นสีแบบไม่ม่วงเท่าไหร่นะครับแต่พอมาด่านนี้เห็นไหมสีม่วงผมบอกแล้วนะครับว่าด่านมันให้จุดสำคัญด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยเปลี่ยนด่านไม่ได้ตลอดบ่อยๆเพราะฉะนั้นคุณเลยเห็นว่าแบบผมนี่เป็นไงเล่นด่านซ้ำๆนะครับนะก็เพราะว่าด่านนั้นสีมันสวยนี่ไงนี่ไงโดนหน่อยเป็นไงล่ะเออด่านนี้ผมไม่ค่อยเล่นเพราะว่าเวลาสีของตัวละครมันไม่ค่อยสีสดสีสวยนะครับนะเอออ้าวตายมนุษย์มีมกูโดนโอดินฆ่า อ้าวยังไม่ตายนะครับโอ้โหยังปล่อยได้อยู่โอ้โหฉันหลบได้อะเนอะเออโอ้โหโอ้จะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหไม่เป็นไรนะครับนี่เป็นศึกระหว่างการสู้ระหว่างเออมนุษย์มีมกับโอดินนะครับโอ้โหโดนโดนของตัวเองเป็นไงเจ็บบ้างไหมตายนะครับนะมนุษย์มีมตายนะครับเรียบร้อยนะครับเจอโอดินฮะแกจะมาสู้อะไรฉันได้โอ้โหอันนี้ปักหัวปักหัวปักหัวเลยนะครับนะอย่างห่านะครับผมอีกาแม่งยืนดูพ่อตัวเองโดนปักหัวนะ เอาเราพวกเรากองทัพพระราชารุยตุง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 รู้สึกว่าธนูจะยิงมันไม่โดนเลยว่ะเอาละโอ้โหพระราชาบอกโอ้เราจะสู้จนตัวตายโอ้โหอัศวินแม่งตายหมดแล้วอัศวินดำหน้าตายหมดแล้วโอ้โหหลบอันหลบอันหลบอันหลบโอ้โหมันหลบอย่างกับ เฮ้ยสามารถพยักอรุณเลยว่ะมันหลบมันนักมวยอ่ะหลบแบบปุ๊บปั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 ๊บตกเชื่อไปละตกนั่นไงกูว่าละตกตกนั่นไงตกตกเป็นไงเลือดเหลือเท่าไหร่อ๋อเลือดเหลือเยอะอยู่นะครับนะเพราะว่าธนูมันยิงมันไม่โดนสักทีไงนะครับนะเอาละมันยิงมันอาจจะปะใช่หลบเป็นไงเราอย่าไปหลบตอนนี้ดิไอ้น้องโอ้โหจมน้ำตายเลย โอ้ อ่ะเอาละครับขอเปลี่ยนด่านนะครับนะเพราะว่าด่านตะกี้คือแบบว่ามันอันนี้ยากมากเลยนะครับนะด่านมันแคบเกินไปนะครับเอาละดูซิว่ามนุษย์บีมจะเป็นยังไงครับสู้กับแรปเตอร์โอ้โหแรปเตอร์รอย โอ้โหเอาไว้มันตายแน่ๆเลยว่ะมันยิงไม่ทันหรอกมันยิงไม่ทันฟูงแรปเตอร์หรอกเอาละตอนนี้โดนสวบเนี่ยมึงโอ้โห โอ้โหมนุษย์บีมก็มีหัวใจนะมีเลือดเนื้อมีความเจ็บโอ้โหตายกันทั้งวงเลยนะครับ เฮ้ยจะบอกนะว่าชนะ ใครชนะวะบูชนะนะครับนะแรปเตอร์ชนะนะครับนะ ไม่ใช่มันนะครับมันเป็นทีมสีแดงนะครับนะ เออ แพ้นะครับก็นึกว่าจะชนะดูดิตายทั้งฝูงเลยนะครับตะกี้เข้ามาในวงวงเดียว เอาล่ะผมคิดว่ามันต้องเจอกับช่างศิลป์ช่างศิลป์นี่มี skill หลบเหมือนไอ้มีมเลยนะครับนะเออมันหลบเหมือนกันเลยนะครับฟึบอ่ะยิงมาอ่ะหลบได้โอ้โหไอ้นี่เฮ้อมันเหมือนเป็นลูกน้องเราเลยมันเหมือนเป็นลูกศิษย์ที่เราสอนเลยมันหลบได้นะเนี่ยไอ้พวกนี้แต่ก็บอกเลยพวกแกมันหลบแบบอ่อนๆนะนะฉันหลบแบบมี step นะครับนะเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้ช่างศิลป์เนี่ยคือเวลามันหลบมันจะหลบแบบลมตัวล้มตัวนอนเลยนะครับนะแบบทีเดียวเห็นไหมดูดิดูดิเห็นไหมมันจะลุกขึ้นมาไม่ค่อยได้นะครับนะบางตัวเนี่ยดูดิแต่ส่วนมากจะจะจะหลบปุ๊บแล้วก็จะล้มนอนเลยนะครับแต่ถ้าเป็นไอ้มนุษย์มีมนี่คือแบบมันจะหลบปุ๊บแล้วมันก็จะพยุงตัวขึ้นมาได้นะครับตายหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการหลบมันดูนะคอยดูนะคอยดูนะเนี่ยดูวิธีการหลบมันนะทุกคนดูนะดูนะนี่จะเป็นการหลบแบบแบบแบบบักศิลปินเลยแบบพวกนักวาดรูปเลยนะครับนะนี่แต่แต่แต่มันพยุงตัวเองขึ้นมาได้มันไม่นอนเลยนะครับนี่เห็นไหมมันหลบปุ๊บเห็นไหมมันโยกมันโยกอาจ้าโอ้โหสงสัยมันต้องเป็นนักนักเต้นระบำก่อนแน่ๆโอ้โหโดนแล้วนะครับโดนดึงไปแล้วโดนดึงไปแล้วอ่ะโดนแล้วครับดอกหนึ่งโดนแล้วดอกหนึ่งอ่ะฮะโอ้โหโอ้โหเนี่ย โอ้โหนะครับนะคนเก่งบางทีก็มีพลาดได้นะครับนะเออไอ้นี่บุกผมว่ามันเป็นสายหลบอย่างแท้จริงเลยว่ะนะครับนะมันเป็นสายหลบเลยนะครับนะเออเปรียบเทียบได้เหมือนนักฟุตบอลเมสซี่เลยก็ว่าได้นะครับ โยกหลบโยกหลบนะครับนะเอวแบบโคตรผิว เอาละครับต่อมาผมส่งชุดที่คิดว่าน่าจะฆ่าไอ้ศิลปินเอวอ่อนนี้ได้นะครับนะเออหรือว่ามนุษย์มีมอันนะอันนะเอาละเดดอายตอนนี้เล็งไปแล้วนะครับดูสิยิงมาแล้วปุ๊บปัดเฮ้ยแม่งหลบได้นึกว่าจะไม่หลบนะครับนะโอ้โหอ่ะอ่ะโดนโอ้โหมันโดนพลังพ่อมดนะครับนะอ่ะจะปะจะเฮ้ยตามันโคตรไวอ่ะดูนะจะปะจะปะจะปะจะอ่ะปะจะเอา อันนั้นโยกหลบดูดิดูดิดูนะครับนะดูดูดูอ่ะจะปะจะเฮ้ยดิเห็นไหมดูความเร็วมันนะครับนะไอ้หนุ่มเอวพิวนะครับนะมนุษย์มีมของเรามีชื่อไทยว่าไอ้หนุ่มเอวพิวเออก็เจ๋งดี เอาละครับต่อมาผมจะเรียกโชกุโนมาเลยนะครับทุกตัวนะครับนะเอาดูซิหลายๆตัวจะยิงมันโดนหรือเปล่าวุ้มเป้าหมายคือต้องยิงมันให้โดนดูซิมันจะหลบได้ปะจ๊ะปะจ๊ะปะเฮ้ยโอ้โหโดนนัดเดียวก็ไม่เป็นไรหรอกโดนนัดเดียวก็ไม่เป็นไรเฮ้ย เฮ้ยแม่งหลบได้ทุกนัดเลยอ่ะผมจะไม่รีละผมจะไม่รีละลองให้มันยิงดูนะครับนะอ้าวไม่ทันละไม่ทันละโอ้โหตายลอยขึ้นฟ้าเลยนะครับนะมันเอวพิ้วจริงๆเลยว่ะไอ้นี่นะครับนะมันหลบเก่งมากเลย อ่ะผมเรียกเทพแห่งการยิงมาเลยเอาธนูเอาอาทิมิตมาเลยเอาดูซิมันจะอยู่หรือเปล่าดูซินะครับฟู ปะจะเฮ้ยมันหลบได้เว้ยเออจะปะจะอ่ะอ่ะอ่ะโอ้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 โดนนัดดึงโดนนัดดึงโอ้โห มันเร็วเกินไอ้นี่นะครับดูดิจนไอทิมิตแม่งเริ่มตายทีละตัวทีละตัวโอ้โหดูดิดูดิ มันหลบโคตรเก่งอ่ะจะปะจะฮะปะจะเอ้ยจะปะจะเอ้ยจะปะมันตาเร็วมากอ่ะโอ้โหโดนไปแล้วนะครับนะดอกหนึ่งนะครับนะเออนะครับโดนยิงเยอะขนาดไหนมันก็จะหลบได้นะครับสักนัดหนึ่งนะครับนะดูแลตัวอะไรรู้แลรู้แลตัวอะไรตัวอะไรถึงจะเอาบักเอวออกนี่ได้นะครับนะ นี่เอาละเรียกฮาวาชามาเลยมายิงมาเลยนะครับนะจะไงไปก็หลบไม่ได้หรอกไม่มีทางนะครับนะอย่างต่ำคนที่เอาธนูมาตะกี้ที่ผมไล่มาทั้งหมดอ่ะจะยิงมันแค่ติดมันโดนแค่หนึ่งครั้งนะครับแต่ผมคิดว่าฮาวาชาเนี่ยติดโดนมากกว่าหนึ่งแน่นอนเอาละยิงไปแล้วหลบแล้วพวกวุ้มน้ำมันใจ โอ้มันเยอะเหลือเกินโอ้ใครจะไปหลบได้วะไอ้บ้าโอ้โหนะครับวุ้ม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 โอ้โหโดนแค่สองนัดอะไรวะเนี่ยโดนแค่ โดนแค่สองนัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงหลบเก่งเกินไปแล้วนะครับโอ้โหนะจบแล้วตามมันละตามมันยิงคืนแล้วครับโอ้โหจะปะจะเฮ้ยดิโอ้โห สองเครื่องนี่ไม่มีทางยิงมันโดนได้หรอกนะครับมันเหมือนมันรู้ทางอ่ะเหมือนมันรู้ทางอ่ะเหมือนมันรู้ทางว่าแบบว่า เนี่ยมันมันมันเหมือนมันจะรู้ทางว่ามันต้องนอนตะเกียมันต้องนอนยาวๆอ่ะเพราะว่าบางเพราะว่าทุกครั้งอ่ะเวลามันสู้ใช่ไหมปุ๊บมันจะหลบแล้วมันก็จะแบบว่าฮุกขึ้นมานึกภาพใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือมันนอนตะกี้มันนอนเหมือนมันรู้ทางว่าแบบว่าแบบไอ้สองเครื่องนี้มันจะยิงพร้อมกันใช่ไหมแล้วกูต้องหลบเพราะว่าถ้ากูขึ้นมามันจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเหมือนมันแบบ มี เอ ไอ ที่ฉลาดอ่ะเออนะครับนะมันเก่งอ่ะนะครับไอ้ตัวเนี้ย มันเอวอ่อนเอวพิวนะครับนะ พ่อหนุ่มมีมเอวอ่อนอย่างนี้อ่ะตั้งชื่อมัน อ่าเอาละครับต่อมานะครับนั่นก็คือธนูสามสีหลบเก่งนักใช่ไหมมึงเอาละเอาละรอมันวิ่งมานะครับผมนี้ผมทำให้มันห่างนะครับตั้งใจทำให้มันห่างเพราะว่ามันต้องยิงให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าไอ้นี่ธนูนี่เป็นไงผมเชื่อไหมมันหลบไม่ได้นั่น เดี๋ยวสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมึงสวยแล้วมึงสวยแล้วมันยิงมาแล้วตูมตูมโอ้โหโอ้โหนะครับซึ่งบอกเลยว่าเออธนูสามสีบอกไปหวันเลยโอ้โหตกไปหลังบ้านเขากำลังอาบน้ำอยู่นะครับเรียบร้อยนะ เอาละครับผมเอานี่มาเลยนะครับนะเลเซอร์ burn ไขมันยิงรัวๆเลยนะครับหรือว่า minigun ปืนกล burn ไขมันของเรานะครับมันจะยิงรัวมากนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าเฮ้ยฉันหลบได้โอ้โหเหมือนมันรู้อ่ะดูนะครับนะตามันมองที่สองตัวนี้นะแต่ใจอ่ะมันหลบได้นะครับนะดูดูดูมันมันตาด้านหลังโอ้โห นะครับเอาละลูกไหนจะโดนหัวมันมันรู้หมดเนี่ยนั่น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 จับปะเชยเห็นไหมมันหลบได้ผมบอกแล้วเฮ้อแกโอ้โอ้โดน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 แล้วนะครับโดนแล้วโอ้โดนแล้วโดนแล้วโอ้โหนะครับแต่มันหลบได้แล้วใกล้ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วตรงนี้นะครับแต่นี่บอกอืมเอาละเอาละโอ้โห ทำอะไร ดูนะครับนะ ปะเจ้าปะเจ้าอาจจะเฮ้ยเฉียวนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าวชาแล้วตามึงซวยแล้วบักหำบักหำนั่น โอ้โหไม่ได้ช็อกแม็กเลยไอ้บ้านี่มันหลบเก่งจังเลยฉันพร้อมแล้วยิงฟิวหลบได้ยิงอีกอ้าวตายโอ้โหมันหลบเก่งเกิน เอาละครับต่อมาผมจะเรียกกลุ่มชุด sniper นะครับนะสอยมันจากระยะทางไกลเลยแหละนี่เอาละนี่นี่นี่มีเรียกมานะครับนะเป็น เอ ดับเบิลยู เอ็น นะครับนะเอาละเราจะทำการจัดมันนี่คือภารกิจยิงมันให้โดนพวกเรา เอาละเอาละเอาละมันยิงมาแล้วนะครับขอ slow ก่อนฟึบฟึบจะให้ปจะให้หลบได้ฮ่าโดนไหมโอ้โดนนะครับดอกหนึ่งโอ้เนื่องจาก sniper มันเร็วมากนะครับนะสายตาไอ้มีมอาจจะมองไม่ทันเท่าไหร่แต่ก็บอกฉันมีทุกตาเหรอนะอาจจะปะเทย อย่าคิดว่าจะจะหลอกฉันได้เอออย่างนี้โดนละดอกหนึ่งนะครับโอ้รู้สึกมันจะสู้ยากมากเอาละเอาละนะครับนะโอ้โหโอ้โหหลบไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับโอ้โห เอออันนี้ผมไม่ได้พยายามจะโกงมันนะครับที่ให้มันไกลๆอย่างเงี้ยเพราะทั้งที่จริงอ่ะตัวที่มันตีไกลๆได้อย่างเงี้ย ยังไงมันก็หลบได้ถ้ามันหลบได้นะครับนะแต่อันนี้ก็คือสไนสงสัยมันเร็วเกินนะครับลูกกระสุนนะครับนะซองของพวกอันนี้มันหลบไม่ได้นะครับมันตายนะครับนะ เนี่ยเพราะทั้งอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจะตั้งสี่ตัวนะอยู่ตรงนี้เลยอะให้มันเท่าๆกันเนี่ยเห็นไหมยังไงมันก็โดนยิงเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นกระสุนของทหารนะครับมันก็ไม่สามารถหลบได้นะครับนะเออนี่นี่นี่จุดอ่อนจุดอ่อนนะครับตายแล้วนะครับแป๊บเดียวเห็นไหมแป๊บเดียวตายเลยนะครับอืมไม่ใช่เพราะว่าผมทำให้มันอยู่ห่างจริงๆนะครับแต่มันเป็นเพราะว่ามันก็ต้องอยู่ห่างแหละสำหรับพวกตีไกลอ่ะมันก็ต้องต่อให้เพราะอันนี้มันเป็นบักเอลอ่อนไงมันหลบได้ใช่ไหมล่ะเออ อ่ะเอาเลยนะครับต่อมาผมเลยคิดว่าเอาโล่ไบเบเนียมาเลยดีกว่าถ้ายิงนักยิงหนาปุ๊บโอ้โห ยิงโดนตัวมันเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อน หุ้ยยิงโดนตัวมันนะครับนะก็แสดงก็แสดงว่ากระสุนของทหารทุกตัวยิงมันโดนหมดนะครับเพราะว่าลูกกระสุนทหารน่าจะเร็วเกินไปนะครับที่มันจะหลบได้นะครับประมาณนี้นี่ผมเอาโล่ไบเบเนียมาเลยเอาแต่เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันหลบขวาอย่างนี้ตลอดดิมันยิงโดนมึงได้นะน่ะมันยิงโดนมึงได้นะน่ะมันเริ่มเอียงมาแล้วเฮ้ยมันเริ่มเห็นช่องแล้วนะครับถ้าสมมติไอ้นี่มันเอียงมากๆเนี่ยมันจะมีช่องที่ยิงโดนนะครับนี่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 เอ้ยจะปะจะอ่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 ะเอามันเริ่มซ้ายแล้วเฮ้ยสายตามมันเร็วสายตามมันค่อยๆสายตามมันแล้วเอออย่างนั้นแหละยิงเข้าไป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 ยิงเข้าเออคือนอนมันยังยิงอ่ะเอ้าโดนของตัวเองแล้วเอ้าโอ้โหปืนไฟของมันนะครับนะโดนระเบิดของตัวเองเลือดลดโคตรเยอะเอาแหละเอ้ยโอ้โหตะกี้เกือบเอ้ยมาแล้วลูกนี้โดนไหม ปะเฮ้ยไม่โดนนะครับนะเอาละไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหนะครับนะมันคือศึกระหว่างสู้กับของตัวเองนะครับที่ตัวเองปล่อยใส่ศัตรูนะครับนะเออดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหมึงไม่รู้สึกแปลกๆหรือไงว่ามึงสู้กับตัวเองอะ <laughs> มึงยิงไปมันก็เด้งกลับมาเนี่ยเอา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 ดูดิดูมันหลบดูมันหลบนะครับเงี้ยวบุจะเฮ้ยตะกี้ผ่านโดนหัวนี่หว่าแล้วทำไมมันไม่โดนวะนะครับนะอาจจะปะจะเฮ้ยนะครับอ๋อสงสัยมันไม่ปักตัวเองมั้งนะครับมันไม่ปักอาวุธตัวเองมั้งแต่ก็คือมันโดนแบบ แบบแบบทิศกระจายอ่ะเฉยๆนะครับนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันโดนเพราะว่าเนี่ยเนี่ยมันมันมันอยู่ในรัศมีของอาวุธมันนะครับนะของพลังอาวุธมันอะนะครับเออแต่มันยิงเนี่ยไม่โดนตัวเต็มเต็มหรอกเนี่ยเนี่ยมันจะไม่ปักตัวมันนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมแต่มันจะโดนอาวุธข้างๆเนี่ยเห็นไหมติดไฟละจะตายแล้วเนี่ยอ่ะอ่ะมึงใส่กันเข้าไปเถอะเอาชาตินี้เมื่อไหร่จะจบวะเนี่ยปีใหม่แล้วครับท่านผู้ชมรอดูเอาแล้วกันนะครับนะสำหรับอ่าอันนี้นะครับนะ เออปีใหม่ปีใหม่นะเดี๋ยวผมมาบอกนะครับว่าใครชนะนะครับ เอาละครับต่อมาก็คือพี่หลอดดูดน้ำนะครับซึ่งพี่หลอดดูดน้ำบอกอืมโอ้ชิวอ่าฮะอืมอ่าฮะอืมทำได้แค่นี้เหรอไอ้หนูก็ไม่ได้ทำได้แค่นี้หรอกเออจะพัดเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหกระโดดตีลังกาโชว์ทีนึงอาจารย์กระโดดครั้งที่สองผมว่ามันตายแน่ๆเลยว่ะไอ้มีมเนี่ยมันน่าจะไม่รอดนะครับสำหรับตัวตีระยะใกล้เนี่ยมันเหมือนหมูน้อยๆนะครับนี่เป็นไงตายนะครับนะเออบักเอวอ่อนมึงตายตัวตีระยะใกล้มึงหลบไม่ได้นะครับนะมันไม่มีความสามารถหลบตัวระยะใกล้ได้นะครับเรียบร้อยนะครับนะเจอหลอดฆ่าตายเอาจบเลยนะครับนะเออนะครับโอเคสำหรับวันนี้ในการเล่นพี่เอ่อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเอาละครับแล้วจบกันไปด้วยการเล่นเอ่อพี่แกตเตอริงนะครับนะหรือว่าปืนกดดักของเรานี่ยิงเข้าไปดูซิมันจะหลบได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันหลบไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ากระสุนปืนของทหารเนี่ยไอ้นี่ไม่สามารถจะหลบได้นะครับนะมันหลบได้อยู่แต่ก็คือมันหลบมันลูกมันเร็วเกินอ่ะนะดูดิดูดิดูดิโอ้โหโดนไปแล้วโอ้โหโดนแล้วครับดอกหนึ่งเข้าใกล้ได้แล้วเข้าใกล้ได้แล้วอายิงชั้นสี่อายิงชั้นสี่ นอนนอนหลบนอนหลบนอนหลบมันรู้ว่าไอ้นี่มันยิงไม่โดนนะครับฮ่าชนะได้เว้ยเฮ้ยนะครับสุดยอดไปเลยนะครับนะพี่มีมเอลอ่อนพี่มีมพี่มีมเอลอ่อนเออใช่น่าจะชื่อนี้แหละนะครับโอเคสำหรับนี้พอแค่นี้แหละบายขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อช่อง B STORY GAME นะครับซึ่งช่องช่องนั้นจะเป็นเกี่ยวกับการทำ story ล้วนๆเลยนะครับนะแบบไม่มีการ cast เกมเข้ามายุ่งเกี่ยวนะฮะเออเพราะว่าฉะนั้นถ้าใครชอบอะไรเกี่ยวกับการทำ story แบบว่า การกล้วย story การกล้วยในเกม TABS ฮอกอายในเกม TABS อะไรอย่างเงี้ย story อะไรเงี้ยก็คือไปดูที่ช่องนั้นได้เลยนะครับช่องนั้นจะทำเกี่ยวกับ story ล้วนๆลงทุกวันศุกร์นะฮะและที่สำคัญถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ